พักกันครู่เดียวครับ แฟนบอลยังคงต้องลุ้นกันต่อตกลงฟุตบอลโลกจะเปิดสนามวันอาทิตย์นี้แล้ว จะได้ชมการถ่ายทอดสดไหม
จะทันไหมเนี่ย
บิ๊กป้อมคือก่อนหน้านี้เหมือนท่านบอกยังไงก็ได้ดู
ค่ะ
ตอนนี้บอกเริ่มไม่แน่ ล่าสุดบอกอาจจะได้ดูคู่ท้ายๆมันยังไงกันแน่ครับฟีฟ่าเขาขีดเส้นตายเอาไว้จะต้องปิดดีลให้ได้ก่อน
อะไรอะ
18 พฤศจิกายน ยังมีลุ้นอยู่หรือไม่ช่วงหน้ามาว่ากันครับ
งานการบรรยายสรุปข้อมูลการเสนอขายหุ้นสามัญต่อประชาชนเป็นครั้งแรก IPO บริษัท iTel Corporation จำกัดมหาชน 1 ใน 10 ผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงระดับโลก จากกลุ่มไทยยูเนียน วันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 15 นาทีณห้อง Eternity Ballroom โรงแรมพูลแมน King Power กรุงเทพ ลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่ www.itel.com/investors หรือรับชมทาง Facebook Live iTel Corporation การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นฟังดีๆนะครับการ